เรียวหรือความเป็นธรรมชาติ ความบริสุทธิ์ มันกำลังขาดหายไปกับสังคมของมนุษย์ในการสื่อสาร แต่เราเห็นความบริสุทธิ์ของคนกับสัตว์ เราเห็นความบริสุทธิ์ที่สัตว์มีต่อมนุษย์ เช่น คนที่เลี้ยงสัตว์จะรู้เรื่องนี้ว่าเออ คือวันเนี้ยนะวันนี้วันนี้นะไม่ใช่เมื่อวานวันนี้ทุกวันนี้คนไปทำงานแล้วกลับบ้านมีมีใครสักคนหนึ่งรอคอย อย่างบริสุทธิ์ใจ เช่น แมวหมาหรืออะไรต่างๆที่ตัวเองเลี้ยงไว้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นให้พวกท่านเห็นอยู่ แต่ขณะเดียวกัน เมื่ออดีตก็ยังมีเรื่องราวของคำว่าครอบครัวที่อบอุ่นเช่นภรรยารอสามี ภรรยาและลูกรอสามี แม่แก่ๆพ่อแก่ๆรอลูกอะไรพวกนี้ ก็ยังมีอยู่บ้าง ใช่นิดหน่อยประปราย หรืออาจจะหายไปเรื่อยๆจนเหลือแต่ความสัมพันธ์อันบริสุทธิ์ระหว่างคนกับสัตว์เท่านั้น เอาแล้วที่เหลือล่ะ คิดเอามันอยู่รอบกายท่าน มันอยู่ข้างตัวท่านมันไม่ได้อยู่กับข้างชีวิตคนอื่นมันอยู่ข้างชีวิตท่านท่านใช้ภาษาอะไรเวลาคุยกับคน นี่คือคำถาม ภาษามนุษย์ ภาษามนุษย์ที่ได้เปรียบสัตว์เดรัจฉานเช่นคิดก่อนตรึกตรองก่อนเขาเอาหัวอกเขามาใส่หัวอกเราเราเรียกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเราอยากได้อะไรดีๆอย่างไรเราก็ พูดดีๆอย่างนั้นทำดีๆอย่างนั้นให้กับคนอื่น แต่มันมันเป็นแค่ทฤษฎี มันเป็นแค่คำพูดให้ดูสวยสวยดี นะแต่มันไม่ใช่ ขันธสันดานอุปนิสัยใจคอของคนในยุคนี้ที่เป็นอยู่โดยส่วนใหญ่ เราใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์เช่น เอ ไอ อ่า หรือ Artificial Intelligence หรือที่เรียกว่าสิ่งที่มันเป็นที่เก็บข้อมูลและประมวลผลและก็สามารถอัปเดตตัวเองขึ้นมาได้อัตโนมัติ เราอยู่กับ เอ ไอ ตั้งแต่เริ่มต้น ตั้งแต่ประมวลผลบันทึกไว้ จนถึงประมวลผลทบทวนแยกแยะ จนถึงประมวลผลทบทวนแยกแยะและก็อัปเดตเปลี่ยนแปลงเลียนแบบมนุษย์ <laughs> โคลนนิ่งซึ่งมันก็เป็นระดับของมัน วันนี้ทุกอย่างถูกใช้ด้วย เอ ไอ